สำหรับเช้าวันนี้ เราก็นัดญาติโยม ที่จะได้ร่วมเดินทางไปทอดกฐิน ที่วัดพระร่วงผดุงธรรมแต่ว่า เราก็จะไปแวะที่ รอยพระพุทธบาทเขาสมอแคลง อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกซะก่อน แล้วก็มีรายการอีกประมาณ 5-6 แห่งตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วจากวัดท่าซุง ในเวลา 10:17 น.เศษ คณะญาติโยมก็เดินทางรถตู้กันมาหลายคัน
หายใจทางปากแล้ว
ก็มีบันไดขึ้นไปรอยพระพุทธบาท ที่อยู่ด้านนี้มีอยู่รอยหนึ่ง แล้วก็เดินขึ้นไปอีกข้างบนอีกรอยหนึ่งเล่ากันว่ารอยพระพุทธบาทรอยนี้ก็อยู่ที่ พระพุทธบาทเขาน้อย ซับไพวันอำเภอวังทองเช่นเดียวกันที่ได้อัญเชิญมานานแล้ว นี่พวกเราก็กำลังจัดเตรียมบายสี มีทั้งญาติโยมแล้วก็ พระภิกษุที่มาจากวัดกันหลายองค์ นี่ก็เป็นมณฑป <coughs> ครอบรอยพระพุทธบาท พวกเราก็ มานั่งกัน ลายล้อม เพื่อจะได้สักการะรอยพุทธบาท ซึ่งเป็นแห่งแรกที่เราเดินทางมาในวันนี้ นอกจากมีรอยพุทธบาทแล้วก็ยังมีพระพุทธฉายอยู่ด้านข้าง ทางซ้ายบันไดที่จะขึ้นไปนี่ก็ เป็นที่เคารพสักการะของชาวพิษณุโลกและก็ชาวจังหวัดต่างๆใกล้เคียงมานานแล้วกันไปที่เคารพศักดิ์สิทธิ์
รองนั้นไม่มาเท่านั้นเลย ตะแคง รอยพระบาทที่นี่จะเล่าว่าเถระกับพระคิริมานนท์มานิพพานในที่นี้ ไม่ใช่ธรรมดาในที่นี้เนี่ยเวลาเราบวงสรวงกราบไหว้ก็นึกถึงท่านทั้งหลายเลย สำหรับคำบอกเล่าเกี่ยวกับ พุทธบาทสมองแคลงที่ ปุยกับตรงเนี่ยเขาจะมาเสิร์ฟหาเราเรื่องให้ก่อน มีแม่ชีชื่อแม่ชีคิมนะเป็นคนเก่าแก่ของที่นี่ ได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อตอนที่เป็นสาวๆประมาณ 40-50 ปีมาแล้วเนี่ย ชาวบ้านในละแวกนี้ได้ยินเสียงมโหรีปี่พาทย์ดังขึ้นในตอนกลางคืนของวันพระวันเพ็ญ15 ค่ำ หรือค่ำหนึ่งซึ่งก็คิดว่าหมู่บ้านใกล้เคียงกันได้จัดงานรื่นเริงนะตอนแรก ต่อมาได้มีโอกาสไปสอบถามจากคนที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียง ว่าได้จัดงานบุญรื่นเริงอะไรกันหรือที่หมู่บ้านนี้นะถึงได้มีปี่พาทย์บรรเลงในตอนกลางคืน ที่ชาวบ้านก็บอกที่หมู่บ้านนี่ไม่ได้มีจัดงานอะไรหรอก แต่ที่หมู่บ้านของคุณจะมีงานเรื่องหมู่บ้านมันก็ <laughs> สงสัยหมู่บ้านนี้เหมือนกันนะสงสัยกันสองหมู่บ้าน นี่จึงเป็นที่มาของเสียงดนตรีปริศนานะ หลังจากนั้นมาชาวบ้านก็พยายามเฝ้าคอยฟังเสียงดนตรีที่บรรเลงในเวลาตอนค่ำ
ตอนนี้หลวงพี่โอก็ได้จุดธูปเทียน บวงสรวงแต่ตามประวัตินี่ก็ได้บันทึกไว้ในพงศาวดารว่าอย่างนี้ว่าพอได้ณวันพฤหัสบดีเดือน 3ขึ้นค่ำ 1ปีฉลูเพลาเช้าต้อง กับเพลาเมื่อพระพุทธเจ้าฉันยังหันใต้ต้นสมอต้นนั้นพระอุบาลีเถระและพระคิริมานนท์ก็นิพพานในที่นั้นมีประวัติก็ได้เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า มาฉันต้นที่ใต้ต้นสมอแห่งนี้แต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่ามาประทานรอยพระพุทธบาทไว้นี่ตามพงศาวดารเหนือได้กล่าวถึงเขาสมอแคลงไว้นะว่าเคยเป็นเมืองมาก่อน ซึ่งมีหลักฐานบนเขานี้ได้สร้างไว้7 วัดด้วยกันและมีซากพระเจดีย์ใหญ่อยู่องค์หนึ่งอยู่ข้างบน
หลวงพี่โอส่งน้ำพรมดอกไม้เลยก็ได้จะได้ทำเวลาเพราะเดี๋ยวจะต้องลงไปฉันเพลกัน
โยมมาบูชาท่านนะท่านรวยแล้วก็รวยด้วยรวยทั้งโลกทั้งธรรม
ส่งให้พระไปเลยพระส่งพระเตรียมมาเลย เดี๋ยวให้พระก่อนนะรอบนี้รอบพระกันนะ พอไหมพี่โอ
หลังจากนั้นเราก็ นอกจากไหว้รอยพระบาทแล้วก็มาไหว้พระชัยมาปิดทองสรงน้ำกัน
อ้าว <coughs> พระเสร็จแล้วโยมลุยได้นะ
อ๋อผมลุยเลย
เดี๋ยวขึ้นไปโน่นแล้วพี่โอไปไหม
ไปมาแล้วไปก็ได้ผมไม่ได้มีปัญหา
ได้ ใครไม่ไหวแล้วหลวงพี่ไปมาแล้วนะ
ผมได้เข้าวัด
พี่โอไปครับพี่โอ
เขาสมอแคลงนี่เดิมเรียกว่าพนมสมอ เพราะว่า เป็นประวัติที่พระเจ้าเสด็จมาฉัน ใต้ต้นสมอ แล้วก็แม่ชีคิมเนี่ย ก็เคยได้ยินเสียงมโหรีปีพาทในเวลากลางคืน กี้ที่ได้เล่าไปแล้วในบริเวณนี้ก็ยังเป็นป่าธรรมชาติอยู่บนเขา ซึ่งมีซากเจดีย์มีสถานที่สำคัญอยู่เคยเป็นเมืองมาก่อน แล้วก็มีสระสองพี่น้องข้างบนในอดีต สระน้ำนี่เคยมีปลาชนิดหนึ่งตัวจะใสมาก จนกระทั่งเห็นก้างปลาในตัวปลาได้เลยแต่ปัจจุบันนี้ในช่วงหน้าแล้งบางปีน้ำในสระก็จะแห้งก็จึงทำให้ปลาชนิดนี้ต้องสูญพันธุ์ไปหมดสิ้นแล้วนี่เป็นเรื่องที่ก็เล่ากันมา นี่แล้วก็เดินบันไดขึ้นมา สักพักหนึ่งก็ขึ้นมาจากพระฉายขึ้นมาถึงรอยพระบาทข้างบนยอดเขา ซึ่งเดิมเนี่ยรอยพระบาทแห่งนี้เนี่ยจะมีรูปวงกลมอยู่ตรงกลางฝ่าเท้าและในวงกลมนั้นจะมีเส้นแบ่งครึ่งวงกลมอีกหลายหลายเส้นคล้ายเป็น วงธรรมจักร ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่เสียดายที่ถูกขีด ถูกขูดจนรอยวงกลมนั้นหายไปหมดสิ้นแล้ว นี่ก็เป็นช่วงเป็นที่แคบมากเราจะญาติโยมจะต้องรอ
จะมี
อยู่บนบันไดเพราะว่ารอยพระบาทอีกรอยนี้อยู่บน
แบ่งบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเป็นของเดิมนะ ขอโยมเข้ามาบูชาแล้วก็
ตะแคงอยู่ใกล้หินผาเนี่ยต้องขึ้นมาทีละคน
ค่อยๆก้มไปนะระวังศีรษะด้วยมาทีละคนแค่นั้นเองนะจะมีเจ้าหน้าที่คอยประคองนะ
ดอกไม้ในถุงนี่นะเฮีย
นี่เราจะเห็นมองจากข้างบนลงไปสู่ข้างล่างญาติโยมที่รออยู่เป็นแถวยาวเหยียด นับสิบคนต่างก็มีความศรัทธาเลื่อมใส ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้เสด็จมาณดินแดนแห่งนี้ นี่ต้องทยอยขึ้นมาทีละคน ในคุณละไม แล้วก็เฮียหง
เสร็จแล้วก็รีบลงเลยเขารอกัน
หลวงพี่โอก็เพิ่งมา
ให้โยมขึ้นมาได้เลยกว้าง
ก็เป็นเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง มานานแล้วที่ว่า ได้พาญาติโยมมาก็เป็นครั้งแรกได้นัดกับคณะพิษณุโลกไว้ว่าให้มาจัดเลี้ยงอาหารเพลที่นี่ด้วยแล้วมีการทอด กฐินฝากไปอีกวัดเดี๋ยวเราจะเล่ารายละเอียดกันอีกทีนึง หลังจากที่ได้มากราบไหว้กันทีละคนสองคนแล้วก็เดินทยอยลงไปบันไดก็ประมาณ200ขั้น แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ญาติโยมจากพิษณุโลกก็ได้จัด เลี้ยงอาหารเพลเราก็ได้ สมทบทุนสร้างพระอุโบสถที่สำนักพุทธวิโมกข์ที่ญาติโยมไปสงเคราะห์อยู่ 20,000 บาทแล้วก็ชำระหนี้สงฆ์สร้างห้องน้ำที่วัดเขาสมอแคลงอีก 2,000 บาท แล้วก็มีผ้าไตรจีวรกับของที่เป็นบริวาร จัดให้ทั้งสองวัด โดยคณะลูกสัมปเกสีคือคุณก้วยเจ๋งกับคุณหลี ซึ่งได้เตรียมมาทุกวัดที่จะไปเนี่ยมีมูลค่าทั้งสิ้น 83,770 บาท แล้วก็ขออนุโมทนาทุกท่านด้วย ขณะนี้เราก็เดินทางออกจากวัดเขาสมอแคลง อำเภอวังทองเพื่อเดินทางไปที่พระพุทธบาทเขาน้อยตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองเช่นเดียวกันจังหวัดพิษณุโลก ก็ยังเป็นป่ารกทึบเป็นธรรมชาติอยู่ นี่รถก็เดินทางมาถึงมาจอดรอต้องเดินขึ้นไปอีกนี่ทรงกำลังถือบายสีเดินมาด้วย
ไม่วิ่งเลย ด้านในมีปัญหาอะไรเหรอ อยู่ที่จุด
โยมสั้นคณะกองทุนโยมปราโมท ยังแข็งแรงอยู่นะตอนนี้นะ นี่คณะกองทุนก็ไปกันทุกเที่ยว
101 ว2 ว2
นี่ธงกับหลานก็ปิดท้าย โอ้เหนื่อยพอสมควร โอ้แหมเดี๋ยวหลบให้หลวงพี่โอก่อน โอ้หลวงพี่โอยังแข็งแรงอยู่ นี่ต้องเดินขึ้นเขากันมา พระบาทเขาน้อยก็อยู่ในป่าธรรมชาติอยู่ในเขตป่าสงวน ก็กำลังสร้างศาลาครอบพระบาทค้างแล้วก็เดินทางครั้งนี้มาเพื่อที่จะ ได้ชักชวนญาติโยมมาร่วมกันสร้าง ศาลาครอบรอยพระพุทธบาทซึ่งมีลักษณะเป็นก้อนหินธรรมชาติ เดิมๆอยู่นะ ป่าไม้ก็ยังมีอยู่ นี่ญาติโยมก็เดินทางกันมาหลายคณะด้วยกัน มายืนพักที่เดินทางมาถึงก็ยืนพักผ่อน พัดลม <laughs> ร้อน แม่ในฉันเพลเพิ่งทานอาหารกลางวันกันทำบุญกันประมาณ 22,000 บาท สองวัดที่ผ่านมาเนี่ย นี่บริเวณรอยพุทธบาทก็ยังร่มรื่นอยู่เป็นธรรมชาติ นี่ศาลาก็เก่ามากแล้วเนี่ยก็เรียกว่า เขาเรียกพุทธบาทเจริญธรรมนะ บ้านเขาน้อย ตำบลแก่งโสภา นี่เราก็ แผนกล้องมาอยู่ภายในศาลาซึ่งมีพุทธรูป มีรูปหลวงปู่ปาน มีรอยพุทธบาทเป็นก้อนหินธรรมชาติเดิมๆอยู่ จะเห็นส้นเท้าได้ชัดเจน หลวงพี่โอท่านก็เพิ่งเดินทางมาถึง เราจะเห็นว่าริ้วรอยของรอยพระบาทแม้จะนิ้วเท้าจะไม่ชัดเจนแต่เราจะเห็นรอยพระบาทเนี่ย ได้สมบูรณ์สมลักษณะซึ่งก็เป็น หายากมากนะจะได้เห็นชัดเจนอย่างนี้ เดินทางมา ที่พระบาทเขาน้อยนี่ก็ลำบากพอสมควรเพราะว่าเป็นเนินเขาไม่สูงมากนะแต่ก็ได้คณะ พุทธาหรือคณะจเลเนี่ยช่วยกันจัดรถโดยใช้วิทยุ คอยบอกกันให้ขึ้นไปทีละคัน ก็สามารถขึ้นมาได้หมดทุกคัน แล้วทุกคนก็พอใจกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ รอยพระบาทก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรให้ผิดแผกไปจากของเดิม
ที่นี่เนี่ยญาติโยมไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเลยหมายถึงว่าหมดสิทธิ์เลย ถ้าไม่มีการประสานงานกันด้วยดีอาศัยความช่วยเหลือจาก เจ้าวาดก็ดีทางคณะผู้ใหญ่บ้านอบตชาวบ้านเนี่ย แล้วพวกลูกศิษย์หลวงพ่อที่ประสานงานมีเหลียงเป็นต้นเนี่ยไม่มีทางที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้ได้เลยฉะนั้นขอให้ทุกคนภูมิใจ ว่าการที่เรามากราบไหว้รอยพระบาทที่เป็นของแท้ ของจริงและอยู่ในสภาพเดิมๆไม่มีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในท่านก็รับรอง ฉะนั้นมันเป็นบุญวาสนาแล้วเป็นกำลังใจที่เราได้วัด จิตวัดใจวัดกำลังความเพียรความอุตสาหะของเรา ยากลำบาก เราก็มีความอุตสาหะ เพราะเราไม่ได้มากราบก้อนหินไม่ได้มากราบดินมากราบอะไร จิตของเราปรารภถึงพระพุทธเจ้าท่าน นี่เราน้อมนึกถึงคุณพระรัตนตรัย ฉะนั้นที่เรามาอย่างนี้ถือว่ามาด้วยกำลังใจอันสูงส่ง ยากที่จะมาได้ทั้งนี้ไม่ได้บอกเลยนะ อบต โยมนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะมาที่ไหน เลี้ยวปั๊บเข้าทุ่งเข้าป่ามาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าโยมหลับไปบ้างมีใครหลับบ้างไหม โอ้ ยังคิดว่าที่นั่งคุยแล้วโยมหลับเนี่ยโอ้โหเชื่อเลย ต้องเมาข้าวพวกพิษณุโลกแน่เลย <laughs> ไม่หลับเลยใช่ไหมเอ๊ะพี่ว่าข้าไปไหนว่าเข้าป่ามา คิดอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เป็นพระบาทของผู้ที่สิ้นกิเลส ฉะนั้นการที่เราได้กราบไหว้บ่อยๆที่เรามาใกล้ชิดนั่นแหละมันรัศมีความสิ้นกิเลสมันจะเข้าแทรกซึมใจของเราตลอดเวลา มันมีอานิสงส์มหาศาลทำไมถึงเทวดา พญานาคก็ดีอะไรถึงต้องรักษาก้อนหินไหนที่พระเจ้ามาเป็นเพราะอะไรเพราะของผู้สิ้นทุกข์มาเหยียบไว้ มันพวกเราเนี่ยมันมีกิเลสทั้งนั้นนะที่ไปเหยียบไว้ที่ไหนเลอะเทอะไป ใช่ไหมล่ะเราไปแล้วก็ยังบ่นบางที <laughs> อะไรอย่างนี้นะ นี่อย่างนั้นเราตามรอยที่ท่านมาเนี่ย อธิษฐานในใจไว้เสมอว่าตรงไหนที่ผู้สิ้นทุกข์มาขอความสิ้นทุกข์ความดับเชื้อของเราเนี่ยจงปรากฏแก่จิตของเราในชาติปัจจุบันนี้ แล้วก็ลาภผลก็ดีความปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บขออธิษฐานประกอบไปด้วย แต่หลักใหญ่เราก็ต้องการของคุณธรรมอันสูงสุดที่เรามาบูชาท่านอย่างนี้นะ นี่วันนี้นี่ก็ญาติโยมที่ก็นั่นแหละมีบัตรมีชุดทีนี้เนี่ยจะทอดกฐินทอดผ้าป่านี่มันก็เก็บกฐินยากตอนนี้นะเพราะว่าอยู่องค์เดียว <laughs> ไม่มีใครที่จะมาบุกเดี่ยวด้วยแล้วเนี่ยนี่ท่านก็เป็นคนที่เสียสละเหมือนกัน การที่มาเฝ้ารอยพระบาทมาดูแลรักษาเงี้ยต้องเป็นพระที่มีน้ำใจเข้มแข็งแล้วก็เสียสละ ทั้งที่ตัวเองก็อยู่บ้านเดิมอยู่ที่ไหนนะอาจารย์ บางกระทุ่มก็เป็นคนอยู่ในเมืองนี่เองแต่ต้องมาลำบากมาอดอยาก ต้องมาทนทรมานทุกอย่างเพื่ออะไร เพื่อมารักษาของสูงเอาไว้ ฉะนั้นวันนี้เราก็มาช่วยบำรุงไปตามกำลังนะช่วยถ้าจะอบต
ครับครับ
งวดไหนงวดไหน
ผมก็ไม่ค่อยทราบ
ไม่ถูกบ้างนะ
<laughs> ไม่
<laughs> เอาสักงวดนะ
อยากจะเป็นอย่างนั้นเลย
<laughs>
จะถูกบ้างเลย แล้ว
ก็ดีก็ความจริงรอยพระบาทก็เป็นบุญใหญ่แต่ว่า เดิมจริงๆที่ไม่ได้สร้างสภาพอยู่อย่างนี้ก็เป็นธรรมชาติ แล้วก็ ที่รอยพระบาทที่เขาสมอแขงเมื่อกี้อาจารย์ว่าไงนะ
เอาจากที่นี่ไปสอง รอย แต่นี่เอาไปแล้วเขาว่างัดไม่ขึ้นเลยเอาไปไม่
งัดไม่ขึ้นนะเอา ความจริงเขาไม่มีเจตนาอะไรนะ
ครับ
ต้องการจะเอาไปเฉยๆ ใช่ไหม
ครับ
เอารอยนั้นอยู่ตรงไหนล่ะเดิมอ่ะ
เรียกว่าอยู่ขอสมอง
ไม่ใช่รอยอีกรอยเดิมอยู่ทางด้านโน้นก็คืออย่างนี้นะอาจารย์เมื่อกี้เนี่ย ญาติโยมก็ไปที่เขาสมอแคลงมาก่อนแล้วไปกราบไหว้รอยนั้นเนี่ยที่อยู่ข้างล่างอะนะ ผมก็บอกเขาว่าออกเนี่ยรอยเนี่ยที่จริงๆเนี่ยจะเดี๋ยวจะพามา จะมาดูถึงถิ่นกำเนิดของรอยพระบาทที่เราไปกราบไหว้ตรงนั้นนะนี่โยมก็มาเห็นแล้วอยู่ด้านโน้นใช่ไหม เอาจากที่นี่ไปทีนี้ก็อบตก็บอกว่าก็จะเอารอยนี้ไปด้วย หมายถึงว่าได้หนึ่งก็แถมสองไหนๆก็เอาไปให้หมดเลยนะผมคิดอย่างนั้นนะ ทีนี้ก็คงท่านคงรักษาไว้นะ ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ไปใช่ไหม
ครับ
ไม่ขยื่นเลย
ไม่เคยเยอะเลย
ทีนี้ลักษณะรอยพระบาทเนี่ยเมื่อกี้ให้โยมดูว่าพระบาทที่เนี่ยเป็นปริศนาโยมดูอาจจะไม่สงสัยดูดิก้อนหินสองก้อนเนี่ยวางซ้อนกันนะไม่ใช่ก้อนเดียวกันดูให้ดี เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังว่าสมัยก่อนนี่รอยพระบาทหินก้อนบนเนี่ยสามารถหมุนได้ใช่ไหม เป็นแปลกที่สุด เนี่ยหมุนได้ นะ ไม่น่าเชื่อเลยนะ หมุนได้แต่นี่พอตอนหลังมีพระท่านเอาปูนมายาไว้ใช่ไหม
ครับ
สมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้หมุนไม่ได้แล้วนะ
มันเอียงหน่อย
เอียงไปหน่อยก็เลยนะ
เอียงลงครับ รอยฝ่าพระบาทเอียงลง
อ๋อเอียงลงเลยจึงต้องหนุนไว้อ๋อ
ตอนที่เขาจะดึงขึ้นที่
โอ้เสียหายชำรุดตอนนั้นนะ
เลย
เลยไม่เป็นธรรมชาติไปนะสมัยก่อนนี่ก็จะสามารถหมุนได้เลย
เป็นเนนว่าถ้าหันหน้ามาทางนี้ฝนจะไม่ตกนะพี่
เป็นไงนะเป็นไงนะ
ถ้าหันหน้ามาทางนี้ฝนจะไม่ตกเลยครับ
ฝนหน้าไปทางนี้นี่ฝนไม่ตก
เนี่ยครับถ้าหันมาทางนี้ครับ
อ๋อหันทางนี้เหรอ
ครับฝนไม่ตกเลย
อ๋อ
กลางคืนมีเขาบอกว่ามีดวงแก้วแสงใหญ่ๆลอยวนอยู่ตามแถวนี้
อ๋อกลางคืนนี่มีดวงแก้ว ลำแสงใหญ่ลอยบนนี้นะ
ครับ
สมัยก่อนที่เขาเห็นนะ
คืนนี้นอนดูสักคืนเป็นไง
แล้วก็จะกินอะไรก็บอกพี่โอมาช่วยบิณฑบาตมาเลี้ยงโยมนะ ตกลงไว้ก่อนนะก่อนจะนอนเลย แต่ว่าญาติโยมเข้ามานั่งรู้สึกร่มเย็นไหม รู้สึกมีความสบายใกล้ๆความไอแห่ง รัศมีความสิ้นทุกข์ของพระพุทธเจ้านะ อ๋อหมายถึงว่าสมัยก่อนนี่มีผู้เฒ่าผู้แก่เขาเคยเห็นดวงไฟลอยขึ้น
ครับ ไวๆนี่ก็
ไวๆนี่ก็ปรากฏเหรอ
ครับ
โอ้เป็นวันธรรมดาหรือวันพระหรือวันอะไรหรือว่ากลางคืน
ตอนนี้ก็เขาเล่าให้ฟังก็ไม่ได้ถามรายละเอียด
ได้แต่มีตัวมีตนอยู่นะ เออใช่ใช่
เขามานอนทำไร่อยู่ข้างล่าง
อ๋อมีคนมานอนครับข้างทางโน้นได้ยินไหม
ใช่ครับ
ทางโน้นได้ยินนะโยมนะ
แล้วเหนือขึ้นไปก็มีถ้ำเห็นเขาบอกว่ามีถ้ำ
มีอ๋อทางบนเขานั่นก็มีถ้ำเหมือนกันนะ เอ้นี่ก็เมื่อคราวก่อนที่อาตมามาก็เจออาจารย์ คือพระบาทที่นี่พี่สาวท่านไปส่งข่าว แล้วก็รอเวลามานานถึงได้มาเมื่อปีที่แล้ว เนี่ยที่อาตมาไปบ้านอาจารย์สันน่ะ ออกจากนั่นมาเขาแวบไม่ได้บอกโยมมันน่ะ มา หาเนี่ยพระบาทนี่แหละ นี่โยมชีก็เล่าให้ฟังว่าแกเคยแอบดู สมัยก่อนมันยังมีเดี๋ยวนี้ยังมีฝูงลิงไหม
มีแต่มันก็น้อย
น้อยแกบอกว่าลิงเนี่ยมันเด็ดดอกไม้ป่ามานะโยมนะ ผู้ใหญ่ก็มาเนาะขอบใจมากผู้ใหญ่ขอบใจไรเลย
เดี๋ยวจะเล่าพอต้องเก็บให้ก็ได้ครับ
เออ
โยม อบตมานั่งนี้ มาเชิญนะ
แล้วทีนี้ ปรากฏว่า ตรงกันหรือเปล่าของตรงนะ
เดี๋ยวแกรับก็เข้ากันได้ไม่ได้นะ
ปรากฏว่า ลิงก็เอาดอกไม้ป่ามา นั่งรอบพระบาทมากราบไหว้บูชา ว่าอย่างนั้นนะ เราฟังดูแล้วโอ้ แม้แต่สัตว์เนี่ยเป็นเดรัจฉานเอาละไป ก็ยังรู้คุณค่านะ รู้คุณค่า ว่านี่คือรอยพระบาทของพระพุทธเจ้านับภาษาอะไรกับคนใช่ไหม นี่เป็นสัตว์เดรัจฉานเราดูถูกไม่ได้เลยพวกนี้พวก
นี่ทาง
มีญาณพิเศษมีอะไร แล้วผู้ใหญ่บ้านนี่เป็นไง มาช่วยปรับพื้นที่อะไรนี่ก็ เรียบร้อยดี
ชื่อพระอัมพานอิทธิโก
พระลำธารนะ
ครับ
โอ้เลยต้องมาอยู่ใกล้ๆลำธาร ชื่อดีพ่อเขาตั้งเขาใจตั้ง อยู่ในเมืองบางกระทุ่มมันต้องมาอยู่นี่ ก็ถือว่า ขออนุโมทนาขอบคุณความดีแล้วมีอะไรที่จะเล่าคร่าวๆนะ
ผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟัง
ได้
นะครับเดลีกิตรา
อาชีพแกก็หาหน่อมุมหน่อไม้ครับ ไปไว้ประกอบอาหารตอนช่วงเย็นอะไรต่างๆประจำนะครับ
อายุมากไหม
อายุประมาณครับรุ่นนั้นก็40 ปีแล้วเดี๋ยวนี้แกปัจจุบันไปอยู่ที่ตำบลหนองแอ่น
อ่า
ครับไปอยู่ที่หมู่บ้านซำนกเหลือง
อ่า
แกได้มาขุดพบนั่งก้อนหินก้อนที่ข้างๆนะครับ
ที่ว่านี่นะ
นั่งหาหน่อไม้พอแล้วก็นั่ง
เออ
พักเหนื่อย
เออ
พักเหนื่อยพอเห็นไหนแล้วก็สูบบุหรี่แล้วก็เลยเหลือบไปเห็นหินก้อนนี้นะครับ
อ่า
เป็นหญ้าเป็นไอ้พวกไผ่ลวกคุมใบไผ่ลวกคุมอยู่แล้วก็เป็นไผ่ลวกไผ่ซาง
เออ
แกก็เลยมานั่งสังเกต วิเคราะห์อะไรก็ดนใจแกก็ไม่รู้นะครับก็ไปพูดให้คนนั้นฟังคนนี้ฟังก็เลย ทั่วๆทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ อันนี้ก็มีรุ่นนั้นก็เป็นคุณพ่อผมกับดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านอยู่
อืม
ก็เลยแจ้งไปทางอำเภอครับอำเภอก็แจ้งไปทางจังหวัด จังหวัดแจ้งทั้งกรมศาสนานะครับก็ได้ออกมาได้สำรวจดู นะครับปี 2512 นะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับตอนนั้นก็ทุลักทุเลนะครับกลางทุ่งนี่แหละมันมีแต่น้ำนะครับไม่มีถนนขึ้นมาอย่างนี้หรอก แล้วก็ลุยโคลนกันจากเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆขึ้นมากัน ก็มาดูลักษณะดูรอยแล้วก็ดูถ้ำครับถ้ำนั้นก็จะ ขึ้นไปบนนี้ประมาณสัก400 เมตรนะครับยอดเขาลูกนี้เขาเรียกว่ายอดเขานกกระยาง
อ๋อ
นะครับเป็นพื้นที่นกกระยาง เป็นพื้นที่ทางการทหารเมื่อเดิมนะครับ แล้วต่อมาที่เรานั่งอยู่นี้
เออ
สูงสุดนะครับ600 เมตรนะครับ
อ๋อ
ช่วงเรานั่งอยู่นะครับ แต่ว่า เป็นเขาลูกใหญ่แล้วก็เป็นสิ่งที่ประวัติศาสตร์ ตั้งแต่พระพุทธบาทกลางข้าวนะครับที่เดินทัพอะไรต่างๆที่ไปรบ
อ๋อ
สุโขทัยรบขอมนะครับ อันนี้ยังมีอีกเยอะแยะนะครับผมก็จะเล่าให้ข้าวฟัง แกก็ได้นำคำตัวนี้ครับไปบอกเล่าให้ชาวบ้านฟังเอ๊ะคือรอย เปลือกพลางเกตบุตรหรือไม่รู้แล้วแต่ครับที่จะวิจัยกันไปทั่วเลย
อ่า
ก็มีพระองค์หนึ่งครับมาจากที่ลมศักดิ์ประจำพรรษาอยู่ที่วัดก็ข้างล่างครับขอน้อย ก็เลยท่านก็เลยมา สารพัดครับคนเป็นพันๆที่จะ
เอามากันเยอะเลยนะ
มาเยอะมาดูครับ มาดูก็สันนิษฐานแล้วแต่คนที่ หายป่วยหายไข้หายอะไรสารพัดโรคที่จะหายนะครับ
อ่า
แต่คนอยู่ใกล้ๆไม่ค่อยหายนะ
โอ้ นั่นต้องไปห่วงคนไกลก่อน
ครับ อันนี้นะครับก็คือ ตั้งแต่นั้นมาเลยก็มีพระเข้ามาอยู่ทั้งสองสายนะครับ ผมอาจจะเป็นพูดไปทางสายดำบ้างสายขาวบ้างก็มาครับจน
เออ เออมาอธิษฐาน
มาบวงสรวงมาเอาพระเอาอะไรมาตักบาตรที่นี่แหละ
เออ เออได้ผลดี
เมื่อเดิมๆมันลอยมันมีต้นโพอยู่นะครับอยู่ข้างๆลอยอยู่ทางนะครับตัวลอยแตก
อ๋อ ต้นใหญ่ไหมโยม
ก็ประมาณสัก1 ฟุตนะครับก็ประมาณความสูง1
เออ
ฟุต
เออ
แล้วความต้นโตนี่ก็โตนะครับแต่ว่ามี มีคนที่ ชอบอะไรนะ ไสยศาสตร์อะไรครับขโมยไปเลย
เอาอะไรไป
เอาต้นโพไปครับ
ต้นโพไปอีก
ต้นโพไป ไอ้ช่วงนั้นกำลังโพลสูแล้วครับถ้าเอาไปมัดคอไก่บ้างอะไรบ้างไปสารพัดยิงแต่แล้วก็คนคนนั้นนะครับก็ไม่ได้มีความเจริญขึ้นมาเลย ก็เป็นอันเป็นไปนะครับอันเป็นไปท่านก็มา ล้มป่วยไป แต่ว่าสิ่งที่ท่านมาอยู่ในที่นี้เนี่ยผม ก็รู้สึกว่า ดีใจมากๆที่สิ่งที่ใจของผมนั้นก็อยากให้สิ่งอันนี้มันเป็นในทางจิตใจ ถ้ามาทางนี้ถ้ามาตรงกับจิตใจผมนึกวาดภาพไว้สารพัดครับ
ตอนแรกนะก่อนจะมาเนี่ยนะ
ครับแต่เงินงบประมาณไม่มีบางสิ่งบางอย่างแล้วครับทางวัดทางใต้อยู่แล้วครับวัดทางล่างก็เป็นวัดที่ทางขึ้นกับทางศาสนา
อ๋อ
ทางนี้ผมก็เคยสงวนเขาไว้ประมาณสักเกือบ500 ไร่ ให้เป็นเขตอนุรักษ์ทุกอย่างนะครับ
อืมดีดี
เมื่อก่อนนั้นอาจจะมีเสียงปืนบ้างยิงพวกกระรอกอะไรต่างๆบ้างอันนี้มีแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแหละหลวงน้าพยายาม
เออดี
ช่วยชี้แนะอะไรมาเขตตรงนี้ก็เลยหยุดกันแล้วครับ
ให้เป็นเขตอภัยทานไปนะ
ครับแต่ว่าเป็นกรมครับ
ตันทางตัน
ไม่ตันหรอกครับ มันจะไปถึงไหนไม่รู้นะถ้าพาตันไปแทงไปถึงไอ้ทำพริกไปถึงไอ้ซึ่ง
อ๋อ มัน
มัดแยงครับ
โอ้มันไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ไม่มีใครกล้าไปสำรวจ
ครับ ก็ไปมีอยู่ถ้ำเขาชีอยู่ถ้ำหนึ่งครับ ก็มีคนหมู่บ้านเขาหายไปโดยถ้าทุกวันนี้ไม่เคยได้กลับมาก็มี
ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ
มันบริสังราชาวิรุณโหตเปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติเสวุตาวิตัสสะภะเวธมานามหพลาอิติมันโตอิติมันโต วันวันโตสัพพิโนโมธมานาทังโส ปัจฉิมันริ
คือพระนิพพาน โดยปัจจุบันนั้นเถิด
ทยอยต้นไม้
ไม่ปิดทองที่เท้าดันหน่อยไปมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะที่ให้ติดข้างๆเนาะ
ข้างๆพี่โอ ก็ยอดลงที่หลัง
นั่นท่านหอม บูชาท่านนะ ปิดทองได้แต่จะไปติดที่พระบาทเลยเดี๋ยวต่อไปคนข้างหลัง
เอาผมมาอีก
ที่นี่เราก็ได้ทำบุญรวมกันแล้วก็ 44,000 บาท ไปสำหรับสร้างศาลาแห่งใหม่ครอบรอยพระบาทนี้ก็ขออนุโมทนาทุกท่านพร้อมด้วยเครื่องบริวารมีตาลปัตรมีผ้าไตรจีวรเป็นต้นด้วยนะเราก็ได้ไปพุทธยานพระร่วงพดุงธรรมอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยกันต่อไป